สวยมากเลยค่ะ
อืม
แบบ หน้าเปลี่ยนมากขอบคุณนะคะ
อืมครับโอ้ยินดีครับยินดีครับยินดีค่ะอย่างที่นี่
ขอบคุณค่ะ เพื่อนแนะนำ
เพื่อนแนะนำมา
ใช่ค่ะเพื่อนแนะนำมา
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อนเราบอกกับเพื่อนว่าเราอยากทำปากเพราะว่าเราเราฉีดฟิลเลอร์แล้วรู้สึกว่า
ครับ
มันไม่สวยเราฉีดเราสลายเดี๋ยวเราทำบ่อยจนรู้สึกว่าเราต้องตัดแล้วแหละ
อืม อืม อืม
ช่วยเพื่อนหาเพื่อนก็เลยแนะนำ
แสดงว่าฟิลเลอร์ไม่ตอบโจทย์เรื่องทรง
ใช่ค่ะ
เลยให้เพื่อนช่วยช่วยดูไอ้ทำปากกระจับที่ไหนดีอะไรเงี้ยทรงกันเลยดีกว่า
ใช่ ใช่ อยากได้ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อวันนี้ทรงแบบ
ขอดูนิดนึงนะ
ทรงแบบยอดฮิตเลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าขอขอไม่บางมาก
อืม
เรา
ว่าแบบทำแล้วเข้านะเออน่าจะเข้ากับเราเลยโอเคอ่าลุยกันเลยครับ
Don't care about no price for my baby. Hundreds on hundreds, money on money. I'm keeping it coming, I'm keeping it coming. I just put some ice on my baby. Don't care about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy.
นะครับ
อืมสวยมากเลยอะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากขอบคุณค่ะ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ